สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อม อินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามคำสัญญากันเลยนะครับนะ กับคลิปสรุปทีเด็ดนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 2560 นะครับนะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่างวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 2560 เนี่ย ผมจะให้ตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับนะ มีคู่ชุดอะไรบ้าง 3 ตัวโต๊ดมีชุดไหนบ้าง แล้วก็ เลขดับหลักบนรวมทั้งดับหลักล่าง งวดนี้จะได้ดับตัวไหนบ้างนะครับนะ ก็ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ต้องการสมัครสมาชิกและบางท่านบอกว่าแอดมาไม่ได้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนผมเต็มนะครับใน LINE เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะปรับปรุงนะครับนะ แล้วก็กำลังจะสร้าง LINE ใหม่ขึ้นมา แต่ลองแอดมาดูก่อนแล้วกัน บางคนก็แอดได้ บางคนก็แอดไม่ได้นะครับนะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับนะ โอเคแล้วครับผม ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับนะ ว่าเลขเด่นของงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ 1 2 3 7 8 นะครับนะ สำหรับข้างบนนะ 1 2 3 7 8 จะต้องมีให้เห็นอย่างน้อย 1 ตัวนะครับนะ 1 2 3 7 8 นะครับ ใครชอบเลข 1 ก็ดูล็อก 1 ชอบเลข 2 ดูล็อก 2 ชอบเลข 3 มาดูล็อก 3 ชอบเลข 7 ดูล็อก 7 ชอบเลข 8 ก็ดูล็อก 8 นะครับนะ ทุกท่านที่ติดตามผมมาก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะ ตรงนี้นะ ก็ ติดตามดูกันนะครับนะ สำหรับเด่นบนนะครับนะ 1 2 3 7 8 ผมมีความมั่นใจมากทีเดียวนะครับ ว่าต้องมีนะครับ ต้องมีให้เห็นอย่างน้อยนะครับ 1 ตัวนะครับนะ ต้องมีให้เห็นแน่ๆที่ข้างบนนะ เพราะฉะนั้นซื้อหวยข้างบนถ้าไม่มี 1 2 3 7 8 นะ โอกาสถูกหวยมันก็น้อยนะครับนะ หวังว่าคงเข้าใจตามนี้นะครับนะ ดูเลยนะครับ ใครชอบล็อกไหนก็ดูเอา ชอบเลข 1 ก็ดูล็อก 1 ชอบเลข 2 ดูล็อก 2 เลข 3 ดูล็อก 3 นะครับ ก็ดูกันตามนี้เลยนะครับนะ เอาละครับ นี่คือเลขบนนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 2560 นะครับนะ เพื่อนๆบางท่านก็ ตัดเก่งนะครับนะ ตัดเก่ง เพราะว่าบางคนก็มี ตำรับตำรา บางคนก็เป็นนักคิดอย่างเงี้ยนะ ก็ ไม่เป็นไรครับ ใครมี ความคิดดีๆมีตัวเลขดีๆก็เอามาตัดตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่หวงไม่ห้ามกันอยู่แล้วนะครับนะ เอาล่ะครับทีนี้ก็มาดูเลขล่างต่อเลยนะครับนะตะกี้เลขบนแล้ว สำหรับเลขล่างนะครับงวดนี้นะครับได้เด่น01258นะครับนะ01258ตัวไหนจะมาข้างล่างนะครับของงวดวันที่1เดือน12ปี2560นะครับนะใครชอบ0ก็ดูที่ล็อก0ชอบ1ดูล็อก1ชอบ2ดูล็อก2ชอบ5ดูล็อก5ชอบ8ดูที่ล็อก8เลยนะครับนะ แล้วอย่าลืมนะครับนะ คู่ชุดเนี่ยผมยังไม่ได้กลับตัวมาให้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามต้องไปกลับตัวด้วยนะหวังว่าคงเข้าใจนะครับนะ คงเข้าใจกันตามนี้นะ แล้วผมก็มีความมั่นใจอีกเหมือนกันว่า เล่นหวยข้างล่างวันนี้ถ้าไม่มี0 1 2 5 8โอกาสถูกหวยค่อนข้างน้อยนะครับนะค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับสถิติของเรานะครับที่เราให้มาเนี่ยนะครับนะ สถิติเนี่ยเดินค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ไม่มีงวดไหนคลิปไหนนะที่เลขเราไม่เข้านะเพื่อนๆสมาชิกก็เห็นอยู่แล้วนะสำหรับสมาชิกเก่าสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะโดย กดที่ต้อม อินเตอร์นะแล้วก็ กดติดตามนะครับแล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งหรือรูประฆังนะครับนะ แล้วท่านเข้าไปดูเลยคลิปย้อนหลังนะของต้อม อินเตอร์มีเยอะแยะเลยนะครับนะ แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ทำคลิปมานะครับเลขเข้าทุกงวดนะครับนะยังไม่หลุดเลย ไม่เข้าบนก็เข้าล่างไม่เข้าล่างก็เข้าโต๊ดนะบางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งโต๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะพร้อมๆกันนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะตั้งแต่ลงมาทำมาเนี่ยไม่เคยผิดเลยนะ โดยเฉพาะเลขโต๊ดเนี่ยถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะ เลขของผมยังไม่เคยผิดเลยนะเอากันอย่างนี้ดีกว่านะพูดกันชัดๆง่ายๆนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าใครจะทำได้เท่าผมและทำดีแบบผมทำได้เหมือนผมนะผม ไม่ทราบนะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่สำหรับผมผมคิดว่าผมก็มีดีพอนะครับนะโอเคทีนี้เรามาติดตามทีเด็ดของเราเลยนะครับ นั่นก็คือ3ตัวโต๊ดนะครับนะ เลข3ตัวโต๊ดประจำงวดวันที่1เดือน12ปี2560นะครับนะ ผมตัดมาแล้วนะครับจาก120ชุดก็เหลืออยู่ประมาณ80กว่าชุดนะ ท่านจะไปเล่นทั้งหมดนี่เลยไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปอะไรท่านก็มีกำไรอยู่แล้วถูกไหมครับสมมุติท่านลงทุนตัวละ100ลงทุนประมาณ 8,200 นะครับ ประมาณลดเปอร์เซ็นต์สัก 25% นะ 25% 8 2 16 ลดประมาณ 2,000 นะ ก็เหลือประมาณสัก 6,000 นะต้นทุนที่จะซื้อท่านถูก100นะครับได้ 10,000 ก็กำไรตั้ง 4,000 ถูกไหมครับทำอะไรล่ะครับลงทุน 6,000 ได้กำไร 4,000 ไม่มีหรอกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมแนะนำทุกครั้งว่า ต่อไปเนี้ย เราต้องเลิกนะครับ เลิก ที่จะเป็นนักเสี่ยงโชค คือเล่นหวยชุด2ชุด3ชุดเนี่ยโอกาสถูกไม่มีหรอกนะครับ ไม่มีหรอก ไม่มีใครให้แม่นจริงหรอกครับ หวยชุด2ชุด3ชุดไม่มีใครทำได้หรอก ผมรับประกันนะครับนะ ไม่มีใครทำได้ถูกติดต่อกันทุกงวดหรอกครับ อาจจะเข้าบ้างอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่มีทางหรอกที่จะถูก เอาแค่3งวดติดๆยังไม่มีทางเลยนะ หวย3ชุดเนี่ย ไม่มีทางนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากนักเสี่ยงโชคมาเป็นนักลงทุนอย่างที่ผมบอกเนี่ย การที่เราจับปลาด้วยมือข้างเดียว หรือมือสองข้างโอกาสได้ปลาเป็นไงครับ น้อยถูกไหมครับ กับการที่เราใช้แหเหวี่ยงลงไปตู้มอย่างเงี้ยนะครับนะ โอกาสได้ปลาเป็นไงครับ เยอะไหม เยอะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ปรับทัศนคติเสียใหม่นะครับนะ หันมาเป็นนักลงทุนดีกว่า ท่านเชื่อผมนะครับ และท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับนะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าท่านไม่โลภนะ ต้องพูดกันอย่างนี้ด้วยนะ ถ้าท่านไม่โลภ และก็มีสตินะครับ มีสติในการ ลงทุนนะครับนะ รับรองครับ ท่านอยู่ได้แน่นอนนะครับ อยู่ได้แน่นอนกับ ธุรกิจนี้นะครับ ท่านอยู่ได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับนะ รับรองครับ รับรองอยู่ได้แน่ๆนะครับ อยู่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ใครที่ มีสูตรหวยเป็นของตัวเอง หรือมีเลขทีเด็ดมาจากไหน จะนำเอามาตัดเลขโต๊ะให้เหลือน้อยชุดตรงนั้น ก็ได้นะครับนะ ก็ได้นะ ก็ได้นะครับ สำหรับทุกท่านที่มีวิชานะครับนะ สำหรับใครที่ไม่มีวิชาไม่อยากจะตัดเองหรืออะไรเอง สมัครสมาชิกกันเข้ามาก็ได้นะครับนะ เพราะว่าสมาชิกเนี่ย ผมจะตัดให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะ ทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวโต๊ดนะ เหลือครึ่งหนึ่งจากใน YouTube เนี่ย เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนะ ท่านจะลงทุนน้อยกว่านี้อีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้ท่านประหยัดไว้เยอะนะครับนะ ก็ลองสมัครสมาชิกกันมาดูนะครับนะ เอาละครับ ทีนี้ก็มาดู ดับหลักนะครับนะ ดับหลักงวดนี้นี่ก็คือดับหลักบนนะครับ ดับหลัก103กับ6 ดับหลัก13กับ9 ดับหลักหน่วย1กับ4นะครับนะ ลองดูนะครับ ดับหลักมันมีโอกาสมาได้นะครับ มันมีโอกาสมาได้ ทุกอย่างมีโอกาสพลาดได้นะครับนะ นำไปใช้ก็ โปรดพิจารณาด้วยนะครับนะ อย่างน้อยที่สุดก็ ท่านสามารถเอาไปตัดเป็นตัวหนักตัวเบาได้อะไรอย่างนี้นะครับนะ เพื่อที่จะ ทำให้เราลงทุนได้น้อยลงนะครับนะ ลงทุนน้อยลง ก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กันให้มากที่สุดนะครับนะ แต่ยังไงก็ ควรระมัดระวังด้วยนะครับนะ ทีนี้มาดูดับหลักล่างนะครับนะ ดับหลัก10 4กับ7 ดับหลักหน่วย7กับ8นะครับ ข้างล่างนะครับ ดับได้ตามนี้นะครับนะ ท่านสามารถนำไปใช้นะครับ ดับคู่เงินข้างล่างได้เลยนะครับนะ ครับ สูตรทุกสูตรนะครับมันมีโอกาสผิดพลาดได้ทั้งนั้นนะครับนะ มีโอกาสผิดพลาดได้ทั้งนั้นไม่มีสูตรไหนที่อยู่ยงคงกระพันและก็เดิน ได้ดีตลอดไปนะครับนะมันมีโอกาสผิดบ้างถูกบ้างแต่ ที่ผมเอามานำเสนอมันจะต้องถูกมากกว่าผิดนะครับนะ และก็ผลงานของเราก็เป็นหลักประกันให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านกันอยู่แล้วนะครับนะ ทีนี้เรามาดู สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่สำหรับข้างบนนะครับนะ1 2 3 7 8ตัวไหนจะมาตัวไหนจะเป็นทีเด็ดสำหรับงวดวันที่1เดือน12นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับนะ ลองพิจารณากันดู ใครชอบล็อกไหนก็ดูเลยนะครับตามล็อกนี้แล้วก็ ไปกลับดูตัวด้วยนะไปกลับตัวซะด้วย แล้วก็อย่างที่บอกใครมีวิชาจะตัด ตรงไหนออกจะยังไงก็ เอาเลยนะครับนะจัดการได้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูสรุปโต๊ดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะโต๊ดก็ได้ตามนี้สำหรับงวดนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับนะใครมีวิชาแก่กล้า ก็ เอาไปตัดได้เลยนะครับนะตัดได้เลยเพราะที่ผ่านมาเลขโต๊ดเราเนี่ยที่ลงใน YouTube เนี่ย ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะครับนะไม่เบิ้ลไม่หามนะเลขเราไม่เคยผิดนะ เข้าทุกงวดขอบอกว่าเข้าทุกงวด ซึ่งตอนนี้เป็นที่จับตาของ นักลงทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับเลข3ตัวโต๊ดนะครับนะ เอาเลยนะครับใครมีวิชา ตัดฉับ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 เข้าไปเลยนะครับนะเพื่อจะได้เหลือน้อยชุดแต่ถ้าใครไม่มีวิชาก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะติดต่อเข้ามาตาม ID Line นี้นะครับนะแล้วท่าน จะได้พบกับเลขที่เราสรุปให้ท่านเหลือน้อยชุดแล้วนะครับนะไม่ต้องไปคิดให้ปวดหัวนะครับนะ ก็ติดต่อกันเข้ามาส่วนนี้ก็เป็นเลขล่างนะครับนะ 01258 ต้องมาให้เห็นแน่ๆ จะเป็นตัวไหน ก็รอติดตามกันดูนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปทุกคลิปของต้อม อินเตอร์นะครับ ทุกๆท่านที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาบางท่านก็คอมเมนต์ในเชิงลบ ว่ากล่าวผมอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับบอกว่าถ้าแน่จริงก็ไปซื้อเองสิอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับนะเราไม่ว่ากันนะครับมันก็มีทั้งคนรักและคนชังมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนะ ผมเป็นใครล่ะแหมแม้แต่กระทั่งคนอื่นๆใหญ่ๆโตๆเนี่ยคนก็ยังนินทาว่ากล่าวกันได้เลย แล้วทำไมจะนินทาว่ากล่าวผมไม่ได้นะครับนะมันก็เรื่องปกติใครชอบก็ติดตามใครไม่ชอบก็มองแล้วผ่านไปนะครับนะ ไม่ต้องมาด่ามาว่าไม่ต้องมาบั่นทอนความรู้สึกกันก็ดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะ ใครที่ติดตามแล้วรู้สึกว่าดีก็ขอบคุณมาก แล้วก็ติดตามกันต่อๆไปนะครับนะ สำหรับท่านที่ต้องการเป็นสมาชิกก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับนะ แอดไลน์มาตามนี้แล้วทักมาเลยนะ แอดมาแล้วทักมาด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบอกว่า ผมทำทุกครั้งนะครับ ผมคำนวณทุกครั้ง ผมทำด้วย อุดมการณ์ ผมทำด้วยความตั้งใจ ผมใช้เวลาในการคำนวณหลายวันมากนะครับนะ เพื่อจะให้มันออกมาดีที่สุด เพื่อเพื่อนๆสมาชิกจะได้สมหวังดังที่รอคอยกันนะครับนะ แล้วก็งวดนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ถูกหวย รวยกันทุกๆคนเลยนะครับนะ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ อากาศเริ่มแปรเปลี่ยนนะครับนะ มีฝนตกบ้าง มีหนาวบ้าง มีร้อนบ้างนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วย ด้วยความรักและความห่วงใยจากผมต้อม อินเตอร์นะครับนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ